สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาอัปเดตกิจกรรมการวันศุกร์นะอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็จะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันนะครับผม ไปเริ่มกันที่ กาชาก่อนเลยแล้วกัน กาชาการันตีเทพวันนี้นะครับเป็นคิวของลาติอาสนะครับผมก็ลาติอาสก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าเล่นแต่จริงๆแล้วตรงนี้นะครับเราไปจับเอาดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองเพชรด้วยตรงนี้นะ แล้วก็ รางวัลใช้เพชรเนี่ยจะเป็นพวกกล่องนะครับพวกเพชรช่วยเหลือนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับต่อมาผมข้ามมาดูโปเกมอนแฟตก่อนแล้วกันโอ้โหเถื่อนเลยเนี่ยโปเกมอนแฟตนี่มีสมาซันต้านะครับ ซาเชียนเนียสแก๊งล็อกเก็ตมาชาโดนะครับ ซิวานี่นะฮะนิโดคิงนิโดควีน เมโลเอต้านี่ครับมีมิลาดด้วยนะฮะผมมิลาดเอ้ยมีโซโลอาร์คโอ้โห ฮ่าสวรรค์ โอเค แล้วก็ ลิซาดอนร่างพิเศษนะครับเซนิกาเมร่างพิเศษ นัชชีอาโรล่าอีวาคริสตัลด้วยโอ้โห เรคอซ่าด้วยนะโอ้โหดูครับแหม แล้วก็มีเอเลคิบู แล้วก็มีเอคิวเดอร์นะครับ เมตากอสเมกานะครับมีมานาฟี่ แล้วก็มีไฟเออร์นะอันนี้คือโปเกมอนแฟต เปลี่ยนแล้วก็รอทำมาสได้บางตัวนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูกิจถัดไปนะครับก็เป็นกิจถุงรางวัล กิจถุงรางวัลก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับ อัปเกรดนะครับในส่วนของพวก โปเกมอนช่วยเหลือนะครับผมก็มีทุกอันเลยแล้วก็ จะมีพลังกายนะครับตรงนี้ แล้วก็มีหินถ่ายทอดด้วยนะโอเคเลย แล้วก็อันมีแค่นี้ครับหินถ่ายทอดนะอีก2วันมันจะรี item ในตู้นี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นกิจปลาทองอันนี้สำหรับพวกสายเติมเนาะอันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกัน แล้วก็เติมเงินเรื่องรางวัลนะครับผมบอกแล้วครับ นี่ครับมาแล้วนะฮะผมบอกกันเลยว่าสัปดาห์นี้คิวเรมว่ามาแล้วนะฮะอย่างที่ผมพูดไว้ก็คือมันเริ่มเดินสัปดาห์นี้มันเหมือนเริ่มเดินใหม่นะครับยูโนว่ามาแล้วเนาะสำหรับใครที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานนะครับก็จัดซะนะครับผมบอกกันเลยว่าโกงสุดๆนะฮะโอเคเติมเงินเรื่องรางวัลเนี่ย 3,500 เพชรเนี่ยก็รางวัล A จะเป็นสติ๊กเกอร์ master ของยูโนวาเนาะ แล้วก็รางวัล B เนี่ยจะเป็นหนังสือกราดอนนะเศษชิปได้เท่ากันนะครับ 7,000 เพชรเนี่ยจะได้สติ๊กเกอร์นะครับร่าง master ของยูโนวาเหมือนกัน12 ชิ้น แล้วก็หนังสือกราดอน240นะครับแล้วก็บัตร ไม่ใช่บัตรเด็กเศษชิปไปอีก220นะฮะ 15,000เนี่ยนะครับจะเป็นถ้วยนะเอาไว้เพิ่มพลังในฟาร์มนะครับ เศษชิป 450 มงกุฎนะฮะแล้วก็รางวัล B เนี่ยจะเป็น skin เคซิเลียนะครับผมตัวนี้แล้วก็เศษชิป 450 ส่วน 30,000 เพชรเนี่ยจะเป็น ดาวปรารถนานะครับ ยูโนวานะครับจะเพิ่ม damage 20% ให้กับตนเอง ลบล้างนะครับ speed boost ของศัตรูนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในหนังสือการ์ดอน 1,000 แล้วแต่เราจะเลือกนะครับจะเอาไหนเนาะ เนี่ยคุณลองคิดดูแล้วกันถ้าเราเติมเพชร 7,000 เพชรเนี่ย ได้สติกเกอร์ Master ยูโนวาเนี่ยแค่ 12 ชิ้นเองนะครับผมกว่าจะครบอ่ะคิดดูต้องหมดเงินไปเท่าไหร่นะ ใครที่ถือครองคิเรนยูโนวาอยู่เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าร่าง Master นะ ถือว่าโคตรเก่งนะบอกแค่นี้นะอ่ะโอเค มุ่งมานะมากแล้วก็อีกวิธีนึงเนี่ยมันต้องไปเล่นกิจกรรมพวกในคอสมาเอาไอ้ตัวรวมในคอสมามาแลกสติกเกอร์ได้แต่ว่ามันก็นานๆมาทีนะพูดถึง อ่ะโอเค กองทุนเนี่ยจะเป็นในส่วนของนี่ครับ ตัว แมงกะพรุนอัลตร้าบีตัวนี้นะ ลูซามิเนะนิริเฮโกะนะครับเป็นร่าง Master นะครับ ก็ 6,210 เพชรได้มา 10 สติกเกอร์ Master นะครับผมตัวนี้ แล้วก็กิจ reset นิสัยนะครับก็สามารถมา reset นิสัยได้นะครับสำหรับโปเกมอนที่นิสัยไม่ดีนะครับถ้าเป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทเนี่ยแนะนำให้เป็น โบราณนะครับ กับขี้ขลาดแต่ถ้าเป็นสายกายภาพเนี่ยให้เป็นยึดติดนะครับกับล่าเริงนะครับ2อันนี้พอ นะครับฟื้นฟูทรัพยากรกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สามารถมาฟื้นฟูที่จะหาพลังกายหาอุปกรณ์อื่นๆได้ EXP ก็ได้เช่นกันนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับเรามาดูกิจกรรมปฏิหารกันกิจกรรมปฏิหารครับแน่นอนครับโปเกมอนที่ผมกำลังจะพูดถึงนี่ก็คือตัวนี้เลยนะครับก็500หนังสือการ์ดอนครับแลกสติกเกอร์ล่างแลกเป็นสติกเกอร์นะครับไม่ใช่สติกเกอร์เดเศษชิปคิเรมยูโนวาได้นะครับผมตรงนี้กลับมาแล้วครับมันจะอยู่กับเราทั้งหมด4สัปดาห์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดใครพลาดสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็ยังมีโอกาสนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับแมงกะพรุนร่างดำนะตัวนี้500หนังสือการ์ดอนเช่นกัน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ร่าง Master นะครับของลาติอาสนะครับผมใช้หนังสือการ์ดอน500แล้วก็ซึนเดะซึนเดะนะครับตัวธาตุหิน750แล้วก็เจ้ายักษ์เขียวนะครับร่างสัตว์ Master นะครับก็อีก750เนาะไอ้3ตัวนี้มันมีสุ่มกาชาการันตีเทพสัปดาห์นี้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครจะทำทีมหินนะครับมาสุ่มตัวนี้นะครับใครจะทำทีมบินมาสุ่มตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ ฮีทรานเรโซแนนนะครับจะใช้หนังสือการ์ดอนกับเพชรนะแล้วก็จะมีอาวุธของแมกมาสโตนของฮีทรานเรโซแนนด้วยอาวุธสุดยอดนะครับผมเพิ่ม damage skill ธาตุไฟของฮีทราน 12% ลด damage ที่เราลง 8% อันนี้กรณีบวก3เท่านั้นนะครับ ต่อมาครับก็ไม่ไหวนะใช้เป็นฮีทราน Master ไปก่อนได้นะครับก็จะใช้เศษชิปกับเพชรนะไม่ต้องใช้หนังสือนะตรงนี้นะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโปเกมอนหายากนะครับก็จะเป็นเศษชิป 5,000 นะครับแลกเป็นบูเทล่าโครงกระดูกได้นะครับกับอีวาคริสตัลตรงนี้แลกได้นะเราก็จะมีสติกเกอร์ร่าง Master ของตัวมันเองด้วยนะครับ ทั้ง พุทธราชโครงกระดูกกับอีวาคริสตัลนะก็ หนังสือกระดอน500แล้วอีวาคริสตัลเนี่ยมันมีแฟลชสัปดาห์นี้ด้วยพอดีเลยนะครับผม ต่อมาครับนี่ครับเมทัลลิง เดเวลิงนะครับเมเทโอนะครับเป็นอาวุธสุดยอดของเรคอซ่ามาเตอร์นะครับ อันนี้ถือว่าโคตรดีนะครับผมกำลังทำอยู่นะครับเซิร์ฟนี้ผมเล่น เรคอซ่ามาเตอร์อยู่ด้วยตอนนี้ผมตีบวก6บวก7ไปแล้วอยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับใช้แค่10หนังสือกาดอนเองโคตรคุ้มเลยนะฮะแล้วก็มีบาคุกาเมะนะให้แลก200หนังสือกาดอนแล้วก็มีนะครับ คอทองนะครับผมคอ skill ทอง ก็จะเป็นคอ def กับคอ special def นะใช้เศษชิปแค่140เองถือว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีพวกบัตรมิตรภาพสีทองนะครับผมบริเวณนะครับกล่องประดับนะครับ ยันนะครับโอ้2ยันเลยนะโคตรดีเลยนะครับผม สำหรับคนที่จะไปปลดล็อก skill 12 ช่องนะ บัตรแฟร์นะครับไอริสนะครับ แล้วก็แลกเศษชิปแลกใบแม็กซ์ได้นี่ครับโอ้ใบแม็กซ์มาแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะไปทำอะไรก็ใบแม็กซ์ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็หนังสือกาดอนนะครับจะถูกแลกโดยใช้ฟักทองก็มีนะครับฟักทองเป็นหนังสือกาดอน1ต่อ1 10ต่อ10 100ต่อ100 1000ต่อ1000ก็แลกได้ รวมไปถึงนี่เลย skin เครซิเลียนะถ้าเกิดว่าไม่ใช้ก็มาแลกเป็นหนังสือกาดอนได้คนที่เขาเติมเงินอะที่มันเติมเงินเรื่องรางวัลนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตรากราดอนนะก็มาแลกได้นะครับกราดอนโซกาเลโอผมว่าผมเก็บไว้ใช้เองดีกว่าหนังสือกราดอน480ผมว่ามันจิบๆอะ เก็บแค่เดือน2เดือนก็ได้แล้วถ้าเป็นสายฟรีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมมา skin เนี่ยเก็บไว้ดีกว่าใช้เองดีกว่านี่ครับ skin แลก skin เห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับก็มี skin ทุกตัวเลย ที่อยู่ในสัตว์ขี่ตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย skin ทุกตัวเห็นไหม ถามน้องๆเคยถามว่า skin พวกนี้หาได้จากไหนนี่ครับกิจกรรมเติมเงินครับอ่ะโอเคนะครับก็ยูโนวามาแล้วนะครับ ก็จัดกันซะนะครับผมก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ